กุ้งทอดซอสมะขามค่ะ ร้านประณีต เรามาพัทยาทีไรเดี๋ยวนี้ร้านนี้ก็ต้องติดหนึ่งในร้านที่เราจะต้องมานะคะ สวยงาม ร้านนี้เนี่ยอาหารรสจัดจ้านตั้งแต่ครั้งที่แล้วแล้วชอบมาก โอ้โหร้อนๆเลยค่ะ กุ้งตัวบิ๊กเบิ้ม กัดเลยละกัน อร่อย รสชาติกำลังดีเลยหวาน เค็ม อืม อือหือ อร่อย ทำซอสมะขามได้อร่อยมาก แล้วหอม หอมกลิ่นไทยๆแบบมะขามแท้ๆ อื้อหือกรอบ ซอสมะขาม อืม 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 ร้อนมาก หัวมันค่ะ ตบมือเก่งๆ นี่ค่ะ หัวกุ้ง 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 ไป อือหือ ว้าว อร่อย อร่อย เดี๋ยวแท้ต่อ คั่วกลิ้งหมู ที่นี่แบบรสชาติจัดจ้านมาก มาชิมครั้งที่แล้วแล้วแบบหูฟินติดใจจ้ะ รอบนี้ต้องสั่งอีก ห่อกับใบชะพูนะคะ ที่นี่บอกเลยว่าเผ็ด ขนาดชิงกินเผ็ดยังแบบเผ็ดเนาะ อร่อย จัดจ้าน หอมเครื่องเทศทุกอย่าง คั่วกลิ้งที่แท้ทรู ตำแตงปูม้าค่ะ จริงๆสั่งแบบดิบก็ได้ แต่ว่าเราเอาแบบลวกนะคะ ชิมตำแตงก่อนค่ะ โอ้ สั่งไปแบบรสจัดๆนะคะ ขอรสจัด เป็นตำไทยนะคะ ที่นี่ไม่มีตำปลาร้า สดชื่น ปูม้า อือหือ อือหือ ดี อือหือ อือหือ อร่อย มีเด็กคำรามอีกแล้ว คำราม อร่อย มีแรง